นั่น ทุกคนรู้ไหมคะว่าอันนี้อัดสามนะคะ คือเยอะมาก คือแบบน้องแอบมาไข่ในป่าเนาะ นี่ก็คือเจ้าไอติมนะคะ นั่นกลับเข้าไปเลย ไอโอ เอาออกมาหมดแล้ว ออกมาหมดแล้ว เอา นี่ไงใคร ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าอ่ะ จะเอียงไงเอ้ยนี่ไงนี่ไง สีขาวๆเล็กๆเห็นเปล่าคะ นี่ลูกหนึ่ง เธอจะไปไข่ที่ไหนฉันรู้หมดแหละ อย่าคิดหนีเลย ยังไงฉันก็รู้ จะไปไข่ที่ไหนฉันก็รู้ จะไปทำรังที่ไหนฉันก็รู้ เพราะว่านี่คือบ้านของฉัน ฉันรู้ทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าเธอจะไปไข่ที่ไหน ฉันจะเก็บเอามากินให้หมด